เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่เกม Fishing Planet นะครับแล้ววันนี้เราจะไปทำ quest บอสนะครับที่ KAIJI NO RI กันนะครับชื่อภารกิจว่า KAIJI NO RI Mutant Lobster นะครับผมเรามาดูที่เงื่อนไขภารกิจครับ เงื่อนไขภารกิจเขาให้ใช้Mussel Meat หรือ Clam Meat นะครับบนคัน bottom ใช่ไหมคัน bottom ก็คือคันหน้าดินทั่วไปนะครับคันหน้าดินสูงสุดก็เวล 80 ที่เราใช้กันนั่นแหละนะครับแล้วก็ให้ไปที่กลางคืนแล้วให้ใช้คันหน้าดินที่เกี่ยวหอยทั้งสองชนิดอะอะไรก็ได้สักชนิดหนึ่งนะครับลากที่พื้นใต้ก้นทะเลเพื่อหา Mutant Lobster นะครับรับภารกิจไป โอเคเดี๋ยวเราไปหากัน โอเคเราดูที่ iPad ครับมันจะมีจุดบอกอยู่นะเท่าที่เห็นก็ประมาณ5จุดนะครับใช่ไหม5จุด1 2 3 4 5นะครับเดี๋ยวเราจะไปจุดใกล้ๆตรงนี้นะครับเพราะว่าเรามี Fast Travel อยู่นะครับ Fast Travel ไป ยังไม่ได้ขึ้นเรือเลยเด็กขึ้นเรือก่อนอย่าลืมนะครับเขาให้ใช้คัน bottom นะคันหน้าดินนะครับไม่ใช่หน้าดินทะเลนะ bottom คือคันหน้าดินน้ำจืดปกติ Fast Travel ไป โอเคเราดูใน iPad คือเราอยู่รอบเกาะตรงจุดที่เขาบอกแล้วนะครับแต่ทำไมเราอยู่นอกจัง ก็น่าจะรอบๆเกาะนี้นะผมเดานะครับแต่น่าจะเป็นตอนกลางคืน โอเคเดี๋ยวเราจะมาลองกันดูเนาะ โอเคคันหน้าดินคือคันนี้นะครับผมใช้เบ็ดเป็นเบอร์ 1O นะครับ ตัวเบ็ดไม่น่าเกี่ยวเท่าไหร่แต่เขาบังคับให้เราใช้หอยนะอ่ะเรามี mussel meat อยู่นะครับ เป็นหอยแมลงภู่ แล้วก็ให้ค่ามันเป็นตอนกลางคืน
When I was just a boy, Christmas brought so much joy. Couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember. Then I became a man, lost sight of who I am. But right in front of me was the answer. 'Cause on Christmas I feel joy, and I turn back to a boy. The answer is Stay young forever. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song.
เอาละตัวสุดท้ายมาแล้วนะครับ mutant นะครับ ใช้เวลาไปประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับสำหรับ 10 ตัวนี้ที่ได้มา รับเหยื่อภารกิจมา แล้วก็เป็นรับ quest ตัวบอสต่อภาพแตกมากดูดิ ทางซ้ายภาพแตกมากเลย เอาละหลังจากรับภารกิจเสร็จนะครับผมเดี๋ยวเราเปิด iPad ดูจุดนะครับ นี่ไงเขาจะมีจุดบอกอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นี่นี่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะว้าไปจุดเช่าเรือแล้วขับเรือไปใหม่นะครับ มันไม่ใช่แล้วครับทุกคนพอเรามาถึงจุดแรกเนี่ยมันเหมือนให้เราเช็คไปตามจุดเรื่อยๆครับซึ่งมันมีหลายจุดว่าจุดนี้จะมีตัวไหมอะไรประมาณนี้แหละ หลังจากที่เรามาถึงจุดแรกแล้วเนี่ยมาแสดงจุดถัดไปให้เราเห็นทันทีนะครับ คือจุดตรงนี้ ฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องขับเรือไปต่อทุกคนมันยังไม่จบแค่นี้ ยังไม่ใช่จุดนี้นะครับ ทุกคนขับเรือต่อไป จุดที่ 2
Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas. This is not.
หลังจากเราไล่ตามจุดที่เขาให้ไปมาประมาณ 5-6 จุดนะครับ ขับเรือเมื่อยมากนะครับ ภารกิจนี้ก็จะเสร็จนะครับ ยังไม่เสร็จยังไม่ได้ตัวบอสนะ แล้วก็น่าจะเป็นภารกิจให้รับต่ออีกรอบนึงเพื่อตกตัวบอสละมั้ง ผมคิดว่านะ อ่ะนี่คราวนี้จะได้ตกตัวบอสแล้วนะครับผม หลังจากที่เราไปทัวร์เหมือนให้เราทัวร์หาจุดก่อนอะโอเคเรา track ภารกิจไป แล้วก็เขาให้ใช้คันหน้าดินนะครับ แล้วก็ใช้เหยื่อ mutant lobster นะครับที่เราได้มาในตอนที่ตกไอ้นั่นก่อนเนาะ อันนี้ผมไม่รู้นะ มันไซส์ประมาณ 200 กว่าโลนะครับ 250 บวกบวก เป็นเบ็ดทะเลนะครับทุกคน ผมจะใช้สักเบอร์ 16 ได้ไหมอ่ะสักเบอร์ 16 แล้วกันครับ จริงๆเบอร์ 18 ก็ได้แล้วมั้งตัวขนาดนั้นเนาะ อ่ะ แล้วก็ใส่ mutant lobster เข้าไปนะครับ เดี๋ยวคราวนี้เราจะมาดูกันก่อนว่าเขาให้ตกตรงไหน มีจุดบอกไหม น่าจะเป็นเรือข้างหน้าไหม ผมเห็นเรือจอดอยู่ข้างหน้า เป็นเรือลำสีเหลืองๆนะครับ ปกติเรือที่จอดเป็นจุดพวกนี้จะเป็นเรือลำสีขาวนะ อันนี้นี่น่าจะเป็นจุดนี้แหละครับ จุดบอสนะครับ
When I
อันนี้นะครับ ตรงเรืออับปางตรงนี้เนาะ
Christmas brought so much joy, couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember. Then I became a man, lost sight of who I am. But right in front of me was the answer. 'Cause on Christmas I feel joy, and I turn back to a boy.
และแล้วก็เสร็จแล้วทุกคน 271 กิโลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวน้องกัน นี่ไงล่ะ ไม่เห็นหน้าเลยนะครับผมกูเปอร์ซีล่า ความยาว 253 เซนติเมตรนะครับ น้ำหนัก 271 กิโล หน้าตาเหมือนชูชีปลาเลยอะ โอเค ปล่อยไปนะครับ เพราะกระชังเราเก็บไม่ได้ เอาล่ะ สุดท้ายภารกิจเราก็เสร็จแล้วนะครับผม สุดท้ายภารกิจเราก็เสร็จแล้ว อันนี้ตัวนี้แถมมาผมไม่รู้ว่าไม่แน่อาจจะเป็นบอส2ตัวก็ได้นะใครจะรู้ ตรงนี้อาจจะเป็นบอสอีกตัวนึงก็ได้นะใครจะรู้ จัดหนักจัดเต็มให้มันหน่อยดิ ก่อนปิดคลิปนะครับ เอาบอส2ตัวโชว์ไปที
Christmas trees on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the
ผมว่าผมได้บอส2ตัวทุกคน ผมว่าตัวนี้ก็บอสว่ะ
My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month 'cause they want presents in sight. This year
นี่ไงทุกคนผมได้2ตัวว่ะเฮ้ย อันนี้คือ Grouper Zilla นะครับ ตัวที่ 2 276 กิโลตัวแรกเราได้ 271 กิโลซึ่งเราปล่อยไปแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกับน้องตัวนี้กัน เต็มจอ เอาล่ะทุกคนสำหรับน้องบอสปลาเก๋าบ่อ 83 นะครับ ก็เดี๋ยวจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกัน เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมจนจบ บ๊ายบายสวัสดีครับ ปล่อยมันไป กระชังใส่ไม่ได้น่าสงสารจริงๆ บ๊ายบาย